เอ็กซ์โซ เอ็งดู ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ผิว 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 อาบน้ำดู กดค่ะ ขอบคุณจ้า จุ๊บมา อืม รอไปก่อนลูก จ้าจ้าจ้าไปอาบน้ำให้กูเก่ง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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ อาบน้ำดู เอ๊ะ อุ๊ยสวยไหม รักแอมสวย ขอบคุณนะคะ รักรักเก่ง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 ขอบคุณนะคะ ไอเลิฟยู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม เอ๊ะ เอ๊ะดีเหรอ มาอุ้มไปลูก ไก่อุ้มทำไม ไก่อุ้มทำไมคะ จุ๊บจุ๊บ เอาใจออกจากจักทีจ้าเหรอ จากจักทีจ้า ค่ะ มันข้างวัว เราไปก่อนลูก อันนี้ลูก ลูกสวยไหม หลังลูกสวยรักรัก ขอบคุณค่ะ อืม อืม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ดื้อนะ ว้าว ผิว เอาไปก่อนลูก จากจักทีจ้าจักทีจ้าจัก จ้า มันข้าโอ้ ไปแกล้งดู ลูกสวยไหม ชิบะวะ อาบน้ำงู ต๊ะเอ๋ ไม่กลับมา เช่นเดียว
ก็ว่า